ครับ โอ้โห วันนี้เรามีเมนูเด็ดนะน้องเบ
ไม่รู้เด็ดอะไรเหรอคะ
เป็นเมนูที่เบลชอบง่ายนี่ครับอุ้ย
อ๋อ
นี่เป็นปูนานะครับนี่เป็นปูนานี่เบลเห็นไหมครับปูนา ปูนานะครับโอ้โหตอนนี้ปูนาแพงมากโลละเป็นร้อยเลย เนี่ยเห็นไหมปูนา ชัดเลยชัดๆเลยตอนนี้เรากำลังทำอะไรคะน้องเบลน้องเบลช่วยถือหน่อยนะคะ
หนูกลัวปูค่ะปูหนูจับเมื่อกี้แล้วมันยังไม่ตายอะค่ะ
<laughs> มันตายแล้ว
มันยังไม่ตายค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะย่างปูนาอยู่นะคะเบลน้องเบลถือช่วยป๊าป๊านะคะตอนนี้เราจะย่างนะ
กลัวปูนาจัง
ปูนาวันนี้นะครับพวกเราจะ
ปูนาขาเก
เอามาทำไม่เกกับพาม มีที่ไหนปูนาขาเกปูนานะครับเป็นเมนูหนึ่งที่น้องเบลชอบนะครับซึ่งปูนาเนี่ยมีเอาไปทำกับข้าวมี FC บอกว่าทำกับข้าวให้ดูหน่อยก็เลยให้น้องเบลนะครับมาดูวิธีการทำปูนานะครับปูนาหลังจากที่ย่างแล้วไปทานเลยก็ได้
ถ้าไม่หาเลยคะ
ไปทานเลยเอาไปตำน้ำพริกก็ได้
อ๋อ
โอ้นี่อร่อยน้องเบลถือด้วยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะย่างนะคะนี่เราย่างพอ
โอ้ยเย็นจัง
เย็นจังเลยโอเคนะคะเรากำลังจะย่างโอ้เบลตัวนี้ โอ
โอ้ my god
้ เอาย่างเราจะย่างไม่ให้ไหม้นะครับเห็นไหมอันนี้ปูนาเนี่ยนะมันจะมีตัวผู้และตัวเมียนะน้องเบล
แล้วตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย
เราสังเกตอย่างนี้นะคะถ้าเป็นตัวนี่ตัวเมียท้องมันจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมเห็นไหม ถ้าเป็นตัวผู้ในนี้มีใน นี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นตัวผู้กระดองตัวผู้เห็นไหมคะ
ทำไมตัวผู้ไม่มีขาไม่มีแขนอะ
นี่ มีขาเหมือนกันมันหล่นไปก่อนมาโดนไฟนี่ตัวเมียตรงท้องมันจะเรียบเรียบส่วนตัวผู้มันจะเป็นเหมือนกล้ามท้อง
กระอะไร
ใช่มันจะมีหยักๆตรงนี้โอเคเพราะฉะนั้นเรากำลังจะย่างนะฮะย่างโอเคย่างไปก่อนนะ โอเคเลยเราจะรีบย่าง
โอ้ยเย็นขา
นี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนย่างเสร็จกันนะครับโอเคไหมครับเดี๋ยวเราดูตอนย่างเสร็จจริง ทีนี้เราก็หลังจากที่เราย่างปูนากันเสร็จแล้วพามปมมือหน่อยโอ้โหสุดยอด
ย่างใช้เวลานานมาก
ไม่นานหรอก นานป่ะ
เอาไม่นานค่ะ
แป๊บหนึ่งทีนี้เราก็มาดูนะครับ ปูนาเนี่ยนะครับ มีตัวผู้และตัวเมียเหมือนเบลหาตัวผู้ที่ตัวผู้
นี่ค่ะตัวผู้
ให้ดูสิครับตัวผู้เป็นไง
ตัวผู้ก็จะลายๆแบบนี้นะคะ
อ๋อท้องมันลายๆอย่างนี้
ส่วนตัวเมียก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นท้องเรียบๆนะคะ
อ๋อจับตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยอันนี้ตัวผู้
นี่ป้าจับตัวผู้เลย
ป๊าจับตัวผู้หนูจับตัวเมีย
เอานี่ ค่ะตัวเมีย
อ๋อหลายคน
ตัวเมียก็จะเรียบๆอะค่ะ
อ๋อตรงไหนเรียบ
ตรงนี้ค่ะเรียบๆค่ะ
ตรงนี้เหรออ๋อชี้ดูอ๋อ
นี่ ตรงนี้เรียบเรียบ
ตรงนี้ตัวผู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวผู้
จะบอกว่าตัวเมียแกะง่ายกว่าตัวผู้ค่ะ
และตัวเมียอร่อยกว่าเพราะอะไร
อร่อยกว่าค่ะ
มันมีไข่นะคะซึ่งจริงๆปูนาเนี่ยนะครับตอนนี้โลละเท่าไหร่นะวันนี้เราไปซื้อที่ตลาด
100ค่ะ
100 บาทโอ้โหนี่คนเลี้ยงปูนาเนี่ยก็คงจะกำไรดีมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเลี้ยงปูนาขาเกกันดีกว่า ทีนี้
ดูเดี๋ยวจะไม่สอนวิธีแกะ
เดี๋ยว ทีนี้เราจะสาธิตวิธีกินนะครับสาธิตวิธีกิน เบลวันนี้เบลที่จริงแล้วปูนาจะ เอามากินได้หลายวิธีเนาะไม่ว่าจะเอาไปทำน้ำพริกก็ได้นะครับเอาน้ำพริกปูนาทีนี้เราจะเอาวางตรงนี้ก่อนวางทีนี้เราจะแกะนะครับเราจะแกะ
ได้
เดี๋ยวจะแกะแล้วนะครับแกะแล้วครับเบลแกะ
ให้แกะตรงกระบอกตรงนี้นะคะหนึ่ง
เหรอ อ๋อต้องแกะตรงนี้เลยลูกเดี๋ยววางตัวนี้ดีกว่าไม่เห็นนะ
สอง ต้องแกะตรงนี้นะคะนี่
เอาออกก่อนออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวป้าถือไว้ให้โอเคเอาวางไว้ตรงนี้แป๊บ
แล้วก็ไปทางนี้แล้วก็แกะ
แกะตรงนี้ วางไว้ว้าวเอาวางไว้ก่อนวางอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียที่เบลแกะ
ตัวเมียค่ะ
เฮ้ยแกะตัวผู้แกะตัวผู้
แกะตัวผู้ได้เลยค่ะนี่คือตัวเมียนะคะหาตัวผู้ก่อน
ตัวผู้อยู่ไหนอ๋อ
นี่ค่ะ ตัวเมีย
ตัวผู้ ตัวผู้
ตัวผู้
เจอแล้วนะครับ
เราก็จะเอาตรงสองขาตรงนี้นะคะ
เราจะแกะอย่างนี้ออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาแกะอย่างนี้ออกก่อน ฮึบ ว้าวนี่เราได้แล้วนะครับตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้นะครับอุ้ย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  ความภาพเฮ้ยมีตัวผู้ตัวเมียเอาตัวใหญ่ๆหน่อยดีกว่าเดี๋ยวป้าแกะตัวใหญ่อันนี้ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
นี่ตัวเมียใหญ่มาก
ว้าวตัวเมียตัวบักแอบเลยเดี๋ยวเราแกะเลยแกะเลย
หนูไม่รู้ว่าหนูแกะเป็นได้ไงเนี่ยหนูแตะเองค่ะ
ลา เก่งมากเลยอ่ะพามนี่เห็นไหมจะมีไข่ข้างในเห็นไหมคะ
ดูแตกต่างกันมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะคะสองตัวนี้
น้องเมย์ อ๋อนี่ เหรอ
เป็นตัวผู้
อ๋อ
ตัวผู้เดี๋ยวให้ดูกระบองเลยอันนี้ตัวเมีย
อ๋อกระดองตัวเมีย
มันจะไม่มีไข่อันนี้จะมีไข่
ว้า ว
ส่วนตัวนี้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวเมียอันนี้ตัวผู้มันก็จะไม่มีไข่เหมือนกัน
โอเค ได้ตัวผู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 ้เอาตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
เอาหนูต้องเอาตัวเมีย
นี่ <laughs> ฮึบเอาตัวผู้
หนูชอบกินตัวเมียตัวเมียมันแกะง่าย
นี่ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรา มากิน ปูนาแบบฉบับดั้งเดิมกันดีกว่า ฉบับดั้งเดิมเนี่ยแถวสมัยก่อนเนี่ยที่อีสาน
ค่ะ
นะครับที่ภาคอีสานเนี่ยสมัยก่อนการกินปูนาคือกินแบบง่ายๆเลยนะครับแต่ว่ามันอร่อยและได้รสชาติทำยังไงครับอันดับแรกน้องเบลทำนะครับ
ใส่เกลือค่ะเดี๋ยวจะให้ใส่เกลือ
เอา ใส่เกลือลงไปนิดนึงอ๋อ
อุ้ย
เยอะไปเยอะไปนิดเดียวนิดเดียว ปรับนี่หยิบขึ้นมาก่อนใส่ในนี้เดี๋ยวป้าช่วยป้าช่วย อึบอึบอึบ เขย่าเขย่า
เยอะไปอะค่ะ
เยอะไปโรยโรยใช้แค่โรยโรยนิดหน่อยนะครับใช้เกลือโรยนิดเดียวเอง
ถ้าช้อนไม่ถนัดก็ใช้มือได้นะคะ
นะครับ เอาใช้มือได้เหรอคะหนูทำดิหนูทำดิเอามือหยิบหยิบหยิบเกลือ
นี่นะคะหยิบเกลือ
โรยนิดหน่อยโรยนิดเดียวพอ โรยในนี่สิครับโรยในนี้นี่โรยอันนี้โรยเสร็จแล้วนะครับเอาละ
ใช่
มาถึงขั้นตอนสำคัญที่จะกินปูนาเราจะกินกับข้าวเหนียวนี่เรามีข้าวเหนียวนะครับ
เหนียว ข้าวเหนียวนุ่มมาก
ข้าวเหนียวนุ่มมากทำไงอ่ะแล้วอย่างเงี้ยวันนี้เกยเยอะเป็นเอาออกนิดนึง ทำไงถือเลยถือเลยถือเรือแล้วเราจะปั้น
ถือนะคะ ปั้นปั้นปั้นให้เป็นกลมๆก็ได้หรือว่าแปะหรือว่าทำยังไงก็ได้ค่ะหนึ่
อ๋อปั้นก่อน โอ
ง
นั่น
สอง
ตาม
สาม
เขาทำอย่างนี้เหรอคะแล้วทำไงคะดูนูนะคะโชว์นะคะโชว์หน่อย
สุดยอดค่ะ
โอ้ยน่ากินยังอ่ะ ป้าลองหน่อยได้ปะ
ได้ค่ะ
ไหนข้าวเหนียวใช่ไหมคะโอเค
ห้ามใส่เกลือไปเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มเพราะว่าหนูก็ใส่เกลือไปเยอะจนเค็ม
เค็มนิดนึงใช่ไหมแต่ความมันของปูอ่ะมันจะมีมันปูอยู่ข้างในใช่ไหมคะเอาละนะทำอย่างนี้ใช่ไหมคุณเบล
ค่ะ
จุ๊บ แล้วทำไงคะ
กินค่ะ
มันอร่อยอย่างนี้ ปูนาขาเคปะ
ไม่กิน
ปูนาขาพี่ อันนี้ก็เป็นวิธีกินตามวิถีอีสานนะครับซึ่งคนอีสานสมัยก่อนเขาจะกินอย่างนี้แล้วน้องเบล กินได้เหรอคะอย่างนี้หนูกินได้เหรอ
I like it เลยค่ะ
อร่อยเลยเหรอคะ
คือ I like it แปลว่า
อะไรนะมี
ฉันชอบ
สำนวนอะไรนะวันนี้มีสำนวนภาษาอังกฤษอะไรนะ
I like it
อีกครั้ง again please
I like it
I like it แปลว่า
ฉันชอบมัน
ฉันชอบมันถ้ามันมีรสชาติดีมากพูดว่าไงฮะรสชาติอร่อยเนี่ยอร่อยภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Yummy
อ๋อ yummy โอ้
หรืออีกคำหนึ่งว่า
delicious โอเค อ่ะกินปูยัง เราจะมากินปูแบบ yummy กัน3 4ฮึบพร้อมๆกัน กินอวด FC ดีกว่า สุดยอดมากนะครับ อยาก ถ้าใครอยากกินนะครับ ลองไปหา ซื้อปูนาแล้วมาย่างเหมือนกับพวกเรานะครับแล้วก็จะเจอความฟินอย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับปูนา
ใครที่ไม่เคยกินปูนานะคะก็ลองไปกินได้นะคะ
เหรอฮะ
อาจจะไม่ชอบหรือชอบก็ลองชิมได้นะคะเพราะ มันอร่อยค่ะ
ครับวันนี้ตามใจ FC นะครับบอกว่าอยากเห็นพวกเราทำกับข้าวนะครับเราก็เลย ทำอะไรง่ายๆให้ดูก่อนนะครับวันนี้ครับและเป็นคลิปง่ายๆแต่ อร่อยถูกใจแน่นอนอ่ะก่อนจะลา FC ทำไมครับ อย่าลืมเลยครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ พวกเราทางช่อง YouTube นะครับธนรักษ์ทิสุกะหรือช่องทางเพจ ชื่อว่า
ป๊ากับ
เบลกับป๊าพาเลาะนะครับ พบกับความสนุกนะครับ สีสันนะครับ การใช้ชีวิตกับพวกเราอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนดีกว่าดีไหมครับ กินก่อนโอเค สุดยอด เดี๋ยวหยิบตัวใหญ่ๆดูหยิบตัวใหญ่สามสี่โชว์โชว์โชว์เยี่ยม